ก็กลายเป็นประเด็นทันทีค่ะ หลังจากพิธีกรสาวอารมณ์ดี เป็กกี้ศรีธัญญา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่เจ้าตัวอมยิ้มอยู่หน่อยๆ พร้อมแคปชั่นว่า ผิดมากผิดน้อย ไม่สำคัญ สำคัญที่สำนึกผิดหรือเปล่า นอกจากจะมีแฟนคลับมาคอมเมนต์ชมความสวยของเธอแล้ว ยังมีคอมเมนต์ที่ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเขาโยงไปถึงใครหรือเปล่า โดยได้คอมเมนต์ว่าแซะแรงมาก งานนี้สาวเป็กกี้เจอคอมเมนต์แบบนี้ก็เดือดเลยสิคะ เลยคอมเมนต์ตอบกลับฟาดแรงไปหนึ่งกลุ่มเบาๆว่า แซะเพื่ออะไรคะ แซะใคร อย่าเอาไปโยงเลยค่ะเบื่อ ชีวิตเป็กไม่ได้มีเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ ชีวิตมีหลายเรื่องค่ะ หยุดโยงค่ะ ไม่อยากข้องเกี่ยว รำคาญ ก็ไม่รู้ว่าชาวเน็ตคนนี้แอบโยงไปถึงอดีตสามีของสาวเป็กกี้หนุ่มฐากูร ดพพงศ์หรือเปล่านะคะ ที่ฝ่ายชายตอนนี้ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีลงในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าได้จดทะเบียนสมรสกับแฟนสาวคนใหม่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในส่วนนี้สาวเป็กกี้ก็บอกไปแล้วนะคะว่าหยุดโยงรำคาญค่ะ และทั้งสาวเป็กกี้และหนุ่มฐากูรก็ได้เลิกรากันจบความสัมพันธ์กันไปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ต่างคนก็ต่าง move on แล้วล่ะค่ะ ก็เอาเป็นว่าตามนั้นแหละค่ะ ตามที่สาวเป็กกี้ชี้แจงเลยค่ะ